บทวิทยุรายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ออกอากาศวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่อง ปุ๋ยกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม ตอนที่หนึ่ง บทวิทยุโดย วิทวัฒน์ ยุทธโกษาสวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจากแฟ้มงานวิจัยมก.ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันเสาร์ ทางสถานีวิทยุมก.แห่งนี้ค่ะ รายการนี้ผลิตโดยฝ่ายเผยแพร่งานวิจัย สถาบันวิจัยและพัฒนาแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นรายการที่นำเสนอผลงานวิจัยของอาจารย์และนักวิจัย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้งในด้านการเกษตร วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแขนงต่างๆ นำมานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ทราบ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ฟังในการนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน หรือกับอาชีพของตนเอง โดยมีดิฉัน มนทาปานทิม รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้ดิฉันมีผลงานวิจัย เป็นความรู้ในเรื่องของปุ๋ยกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อมมาฝากค่ะ ผลงานของศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดอกเตอร์อำนาจ สุวรรณฤทธิ์ ภาควิชาปฐพีวิทยา คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ท่านเคยดำรงตำแหน่งหัวหน้าภาคปฐพีวิทยา คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ประธานสภาข้าราชการมก.รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และอุปนายกสมาคมดินและปุ๋ยแห่งประเทศไทย เกษียณอายุราชการในตำแหน่ง ศาสตราจารย์ระดับ สิบเอ็ด หลังเกษียณอายุราชการจึงได้รับแต่งตั้งเป็นศาสตราจารย์เกียรติคุณ และกับการวิจัยในครั้งนี้ ท่านจึงได้ค้นคว้ารวบรวมข้อมูลผลงานวิจัยในเรื่อง ปุ๋ยกับการเกษตรและสิ่งแวดล้อม มีเนื้อหาย่อยที่น่าสนใจ คือเป็นชนิดและคุณสมบัติ หลักการพิจารณาการใช้ปุ๋ย ประสิทธิภาพของปุ๋ยแต่ละชนิด การเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมจากการใช้ปุ๋ย ข้อดีข้อด้อย และข้อควรระวังเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยของแต่ละชนิด ในแง่การเกษตรและในแง่ของสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังครอบคลุมไปถึงสาร อี เอ็ม และน้ำหมักชีวภาพ และข้อมูลที่นำเสนอส่วนใหญ่ก็จะมาจากผลงานวิจัยในประเทศไทยค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้พักกันก่อนนะคะ คุณผู้ฟังคะ มาทำความรู้จักกับปุ๋ยกันก่อนนะคะ ปุ๋ยเป็นปัจจัยการเกษตรที่สำคัญชนิดหนึ่งค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม การปลูกพืชในดินแต่ละแห่งอาจไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยเสมอไป เพราะในดินที่มีแร่ธาตุอาหารพืชครบทุกชนิดและในปริมาณที่พอเหมาะแล้ว การเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืช ซึ่งเรียกตามภาษาทางการเกษตรว่าการใส่ปุ๋ยนั้นจะไม่ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น ซึ่งหมายความว่ากรณีที่กล่าวมานี้การใส่ปุ๋ยให้แก่พืชเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิต โดยไม่ทำให้ได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้นหรือการใช้ปุ๋ยนั้นขาดทุน นอกจากนี้ในกรณีที่พืชได้รับธาตุอาหารเกินไป จนธาตุอาหารชนิดนั้นเกิดเป็นพิษต่อพืชโดยตรง หรือการที่พืชได้รับธาตุอาหารบางชนิดมากเกินไป อาจทำให้ความสมดุลระหว่างธาตุอาหารชนิดต่างๆเสียไป ส่งผลให้พืชเจริญเติบโตให้ผลผลิตที่น้อยลงได้ค่ะ ดังนั้น ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปุ๋ย ประเภทและคุณสมบัติของปุ๋ย ดิฉันกล่าวถึงความหมายของคำบางคำที่ใช้เกี่ยวกับปุ๋ย ประเภทคุณสมบัติของปุ๋ยที่ใช้กันโดยทั่วไปว่าเป็นปุ๋ยแต่ได้รับความสนใจ การนำมาใช้เป็นปุ๋ยซึ่งได้แก่น้ำหมักชีวภาพ สาร อี เอ็ม เพื่อประกอบความเข้าใจเกี่ยวกับปุ๋ยและสารเหล่านี้นั่นเองค่ะ มาฟังความหมายของคำว่าปุ๋ยกันนะคะ ปุ๋ยหมายถึงวัสดุหรือสารที่ใส่ลงไปในดิน ใส่ในวัสดุปลูกพืช พ่นบนส่วนเหนือดินของพืช หรือใส่ในต้นไม้ มีความต้องการให้พืชได้รับธาตุอาหารอย่างเช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมเพิ่มขึ้น เพื่อให้พืชได้รับธาตุอาหารดังกล่าวในปริมาณที่เพียงพอ และสมดุลตามที่พืชต้องการ และได้ผลผลิตสูงขึ้น หรือมีคุณภาพตามที่ต้องการ ตามพระราชบัญญัติปุ๋ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ให้คำจำกัดความไว้ว่า ปุ๋ยหมายถึง สารอินทรีย์หรืออนินทรีย์ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นโดยธรรมชาติหรือจะทำขึ้นเองก็ตาม สำหรับใช้เป็นธาตุอาหารแก่พืช ไม่ว่าจะใช้โดยวิธีใดหรือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี เพื่อที่จะบำรุงความเจริญเติบโตของพืชต่อไป คุณผู้ฟังคะ เราจะมาฟังการจำแนกปุ๋ยกันว่ามีกี่ชนิดด้วยกัน ปุ๋ยจะแบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกัน นั่นคือ ปุ๋ยอนินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์ และปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยอนินทรีย์หมายถึง ปุ๋ยที่เป็นสารอนินทรีย์ แบ่งออกได้เป็นสองพวกใหญ่ๆ คือ ปุ๋ยอนินทรีย์ธรรมชาติ และปุ๋ยอนินทรีย์สังเคราะห์ ปุ๋ยอนินทรีย์ธรรมชาติหมายถึง ปุ๋ยที่มีส่วนประกอบของสารอนินทรีย์ เช่นหินฟอสเฟต บดและแร่ซิลูไวต์ เป็นต้น ส่วนปุ๋ยอนินทรีย์สังเคราะห์หมายถึง ปุ๋ยอนินทรีย์ที่มนุษย์เราทำขึ้นเองโดยวิธีทางเคมี เช่นปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟต และปุ๋ยทริปเปิลซูเปอร์ฟอสเฟต เป็นต้น เนื่องจากปุ๋ยอินทรีย์สังเคราะห์ได้มาจากการผลิตโดยวิธีเคมี ซึ่งถูกจัดว่าเป็นปุ๋ยเคมี ดังนั้นจะเห็นได้ว่าปุ๋ยอนินทรีย์อาจจะเป็นปุ๋ยเคมีสังเคราะห์ หรือปุ๋ยธรรมชาติก็ได้ มาต่อกันที่ปุ๋ยอนินทรีย์ค่ะ เป็นปุ๋ยที่มีส่วนประกอบของสารอินทรีย์ แบ่งออกได้เป็นสองพวกใหญ่ๆ คือปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติ และปุ๋ยอินทรีย์สังเคราะห์ ปุ๋ยอินทรีย์ธรรมชาติ คือปุ๋ยที่มีส่วนประกอบของสารอินทรีย์ ที่ได้มาจากสิ่งมีชีวิต ที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว สามชนิดด้วยกัน คือปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และปุ๋ยพืชสด นอกจากนี้ยังรวมไปถึงซากพืช ซากสัตว์ ของเหลือทิ้งและผลพลอยได้จากโรงงานอุตสาหกรรม ตะกอนน้ำทิ้งและของเสียจากโรงงาน อุตสาหกรรม และจากครอบครัว อุตสาหกรรมและจากครัวเรือน ซึ่งหากถูกนำมาใช้เป็นปุ๋ย ก็จะถูกจัดว่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เพราะมีสารอนินทรีย์เป็นส่วนประกอบในอัตราที่สูง ส่วนปุ๋ยอินทรีย์สังเคราะห์หมายถึง ปุ๋ยที่ส่วนประกอบเป็นสารอินทรีย์ ได้มาจากการสังเคราะห์โดยวิธีทางเคมี คือปุ๋ยยูเรียจะถูกจัดว่าเป็นปุ๋ยเคมีชนิดหนึ่ง ส่วนปุ๋ยชีวภาพเป็นวัสดุมีจุลินทรีย์เป็นตัวออกฤทธิ์ในการก่อให้เกิดปฏิกิริยาที่ทำให้พืชได้รับธาตุอาหารมากขึ้น ปุ๋ยชีวภาพที่แนะนำให้ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ได้แก่ ปุ๋ยที่มีเชื้อแบคทีเรีย บางชนิด เชื้อราบางชนิด และสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินบางชนิดเป็นตัวออกฤทธิ์ คุณผู้ฟังคะ จากข้อมูลข้างต้นเห็นได้ว่า ความจริงแล้ว ปุ๋ยเคมีอาจจะเป็นสารอนินทรีย์หรือสารอินทรีย์ก็ได้ และเป็นอินทรีย์อาจเป็นสารที่เกิดขึ้น และปุ๋ยอินทรีย์อาจเป็นสารที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือสารที่มนุษย์ทำขึ้นมาก็ได้ อย่างไรก็ตาม เพื่อให้เป็นการเข้าใจที่ตรงกันของข้อมูลเกี่ยวกับ ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยชีวภาพ โดยปุ๋ยเคมีในที่นี้อาจจะหมายถึงปุ๋ยที่มนุษย์ทำขึ้นด้วยวิธีการทางเคมี ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรืออนินทรีย์ก็ตาม ปุ๋ยอินทรีย์หมายถึง ปุ๋ยที่มีส่วนประกอบหลักเป็นสารอินทรีย์ที่ได้มาด้วยวิธี ไม่ใช่วิธีทางเคมี และปุ๋ยชีวภาพมีความหมายตามที่กล่าวมาแล้วนั่นเองค่ะ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ต่อกันในเรื่องการบอกปริมาณธาตุอาหารพืชในปุ๋ยค่ะ ปริมาณธาตุอาหารในปุ๋ยเป็นสิ่งหนึ่งที่มีผลต่อประสิทธิภาพของปุ๋ยในการเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืช ปุ๋ยที่มีปริมาณธาตุอาหารอยู่มาก จะสามารถช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืช ปุ๋ยที่มีปริมาณธาตุอาหารอยู่มาก จะสามารถช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้แก่พืชได้มาก การบอกปริมาณปุ๋ย การบอกปริมาณธาตุอาหารในปุ๋ยนิยมบอกดังนี้ค่ะ ในปุ๋ยเคมีในพระราชบัญญัติปุ๋ยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด กำหนดให้บอกปริมาณธาตุปุ๋ยขั้นต่ำ ที่สุดที่มีอยู่ในปุ๋ย โดยบอกเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักของไนโตรเจนทั้งหมด ปริมาณฟอสเฟต ที่เป็นประโยชน์ต่อพืช โดยคิดเป็นน้ำหนักฟอสฟอรัสเพนตอกไซด์ ที่มีฟอสฟอรัสเท่ากับฟอสเฟตที่เป็นประโยชน์ในปุ๋ยนั้น และฟอสเฟตเทียม และโพแทสเซียมที่ละลายน้ำได้ที่อยู่ในปุ๋ย โดยคิดเป็นน้ำหนักโพแทสที่มีน้ำหนักโพแทสเซียมเท่ากับโพแทสเซียมที่ละลายน้ำในปุ๋ยนั้น หากนำตัวเลขบอกปริมาณธาตุอาหารดังกล่าวมาเขียน เรียงลำดับก่อนหลังตามลำดับข้างต้น โดยมียัติภังค์ขั้นระหว่างตัวเลขสำหรับแต่ละธาตุก็จะได้ปุ๋ยสูตรหรือปุ๋ยหรือเกรดปุ๋ยตัวอย่างเช่น ปุ๋ยเคมีสูตร สิบห้า ยี่สิบ สิบ ซึ่งหมายความว่าปุ๋ยนั้นมีปริมาณธาตุอาหารดังนี้ ไนโตรเจนทั้งหมดร้อยละ สิบห้า โดยน้ำหนัก ฟอสเฟตที่เป็นประโยชน์ร้อยละ ยี่สิบ โดยน้ำหนัก โพแทสที่ละลายน้ำร้อยละ สิบ โดยน้ำหนัก คุณผู้ฟังคะ การบอกปริมาณปุ๋ยที่ให้แก่พืชนิยมบอกเป็นสองแบบ คือ หนึ่ง บอกบอกสูตรปุ๋ยและปริมาณ ปุ๋ยนั้น เช่น ใช้สูตร สิบห้า ยี่สิบ สิบ อัตรา หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อไร่ และ สอง บอกปริมาณธาตุอาหารแต่ละชนิด ที่ใส่แต่แทนที่จะบอกด้วยข้อความยืดยาว ใส่ไนโตรเจนทั้งหมด สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ ใส่ฟอสเฟตที่เป็นประโยชน์ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ และโพแทสที่ละลายน้ำ สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ก็จะบอกให้กระชับลงว่า ใส่ปุ๋ยในอัตรา สิบห้า ยี่สิบ สิบ กิโลกรัมต่อไร่ตามลำดับ ช่วงนี้พักก่อนนะคะ กันในเรื่องผลตกค้างของปุ๋ยต่อความเป็นกรดด่างของดิน คุณผู้ฟังคะ ปุ๋ยบางชนิดเมื่อใส่ลงไปในดินแล้วทำให้ดินเป็นกรด บางชนิดทำให้ดินเป็นด่าง และบางชนิดไม่มีผลต่อความเป็นกรดและด่างของดิน หรือเรียกว่ามีผลตกค้างเป็นกลาง ดังนั้นค่ะ ในการใช้ปุ๋ยจึงควรเลือกปุ๋ยให้เหมาะสมกับดิน หากดินมีความเป็นกรดด่างเหมาะสมกับพืชอยู่แล้ว พี เอช ของพืชที่เหมาะสมขึ้นอยู่กับสมบัติของดินและชนิดของพืช แต่มักจะอยู่ในช่วงกรดอย่างอ่อนถึงด่างอย่างอ่อน ก็ควรใช้ปุ๋ยที่ ก็ควรใช้ปุ๋ยที่ไม่ทำให้ดินเป็นกรดหรือด่าง หากดินเป็นกรดจัดอยู่แล้ว หากดินเป็นกรดจัดอยู่แล้ว ก็ควรใช้ปุ๋ยที่ทำให้ดินเป็นด่าง และหากดินเป็นด่างอยู่แล้ว ก็ควรเลือกปุ๋ยที่ทำให้ดินเป็นกรด การเลือกปุ๋ยตามแนวดังกล่าว การเลือกปุ๋ยตามแนวดังกล่าว การเลือกปุ๋ยตามแนวดังกล่าวนี้ นอกจากจะทำให้ดินเป็นกรดหรือด่างมากขึ้น แล้วยังทำให้ดินเป็นกรดหรือเป็นด่างน้อยลงอีกด้วย มาฟังตัวอย่างปุ๋ยไนโตรเจนประเภทต่างๆ ดังกล่าวพร้อมกับสมมูลกรดหรือสมมูลด่างของปุ๋ย ซึ่งหมายถึงค่าเทียบความเป็นกรดหรือเป็นด่างที่เกิดขึ้นจากปุ๋ยนั้นกับปริมาณของแคลเซียมคาร์บอเนต ตัวอย่างเช่น ปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟตมีสมมูลกรดเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัมของแคลเซียมคาร์บอเนตต่อปุ๋ย หนึ่งร้อย กิโลกรัม หมายความว่าปุ๋ยแอมโมเนียซัลเฟต หนึ่งร้อย กิโลกรัม ทำให้เกิดกรดในปริมาณที่ต้องใช้แคลเซียมคาร์บอเนต หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม ซึ่งจะทำลายกรดนั้นได้หมด และปุ๋ยแคลเซียมไนเตรตมีสมมูลด่างเท่ากับ สองร้อยสาม กิโลกรัมของแคลเซียมคาร์บอเนต หมายความว่าปุ๋ยนี้ หนึ่งร้อย กิโลกรัม ทำให้เกิดด่างได้เทียบเท่ากับแคลเซียมคาร์บอเนต สองร้อยสาม กิโลกรัมนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่บุคคลทั่วไป เกษตรกรและนักวิชาการ ให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับผลของปุ๋ยแต่ละชนิดในแง่ของการเกษตร และแง่ของสิ่งแวดล้อม เพื่อสามารถตัดสินใจอย่างถูกต้องว่าควรใช้ปุ๋ยชนิดใดจึงจะเหมาะสม ทั้งในแง่ของต้นทุนการผลิตและในแง่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ
ไมตรี รักสามัคคีกันทั่วฟ้า เที่ยวที่ดำรงองค์พิรุณ อาภา ชาติรักจริงจริงหัวใจ